ได้ แต่อย่าให้สวยเกิน แม่จ้า หนาวไหม หนาว ร้อนแล้ว <laughs> หนาวแล้วมาเลย ขอบคุณค่ะ เอาแต่จ้องมองเรา ซ้อมอสมอนสมมติว่ามอนคือเขาไปแอบกระซิบเบาๆพี่จ้าน้องจ้าพี่จ้า หนาวไหมหนาวไหมน้องหนาวแล้ว พี่หนาวแล้ว พี่จ้า หนาวไหมหนาวไหมน้องหนาวแล้ว ขอบคุณค่ะ เพลงความหมายดีๆที่เอาไว้เตือนตัวเองเสมอนะคะ ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน ขออนุญาตกางร่มนิดนึงนะคะแม่นะ เดี๋ยวไม่สบาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ในช่องต้นข้าวสุปรียานะคะส่งรวงข้าวอีโมจิรวงข้าวมาสามรวงนะคะ เพื่อเป็นการได้ร่วมกิจกรรมกับช่องด้วยกันนะคะ ตอนนี้มีคน ขอเพลงมาอีกหนึ่งบทเพลง เยอะมากๆนะคะ เดี๋ยวหนูถามอาจารย์นักดนตรีก่อน หนูขอวิ่งไปกระซิบ อุ้ยจะลื่น ไม่เป็นไรค่ะหนู เอ้ยหนูทำได้เอ้ย ค่ะ อาจารย์หนูไม่มีพลาดนะคะแต่หนูเนี่ยไม่แน่ ไม่บอกหรอกว่าเพลงอะไร